เรื่องของ พลังใจ ทำยังไงเราถึงจะ Keep พลังใจเราเนี่ยให้สามารถที่จะทำงานต่อไปได้เรื่อยๆแล้วจิต คือพลังเราไม่ตก มันเป็นธรรมชาติของคนเราอะที่เวลาอย่างเราเจอปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีท้อใช่ไหมทำงานเราจะมีท้ออยู่แล้วล่ะมันไม่มีใครไม่ท้ออะแม้แต่ตัวพี่อ้อเองก็ท้อ แต่ตอนนี้เรารู้วิธีบำบัดจิตของเรา <laughs> พี่อ้อดีขึ้นมาเยอะเลยอะคือดีขึ้นมาเยอะสมัยก่อนนี้ก็คือท้อบางทีเราก็จิตตกนะจิตตกแต่แต่พี่เหมือนที่พี่อ้อบอกเคยบอกว่าจริงๆแล้วพี่อ้อเป็นคนที่ลิงก์ลิงก์กับพลังธรรมชาตินะตั้งแต่สมัยพี่อ้อเด็กๆแล้ว มันลิงก์ได้เองไม่รู้มันเป็นเป็นไปเองโดยธรรมชาติ นะคะ อันนี้จะยังไม่พูดถึงเรื่องของพลังธรรมชาติที่เขาเรียกกันว่าพลังจักรวาล <laughs> อันนั้นจะยังไม่พูดเดี๋ยวขอขอพูดนี้ก่อนก็คือว่าทำยังไงให้เราอ่ะมีพลัง ในทุกๆวันนะคะก็คือเราต้องหมั่นให้กำลังใจตัวเองเนาะ ต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองการสร้างพลังใจให้กับตัวเองของพี่อ้อเนี่ยทำยังไง ตื่นเช้ามาเนี่ย ตื่นขึ้นมา เอาตั้งแต่ก่อนนอนเลยดีกว่า ก่อนนอนก่อนนอนพี่อ้อจะวางแผนก่อน ทำ to do list ว่าพรุ่งนี้เรามีอะไรต้องทำพี่จะเขียนใส่กระดาษไว้เลยว่าพรุ่งนี้ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย กี่โมง เข้างานตอนกี่โมงแล้วเริ่มทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยค่ะหรือ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะทำอะไรก่อนอาจจะยังไม่เข้างานก็ได้ทำอะไรก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ list มาหมดเลยสิ่งที่ต้องทำ นะคะก็ทีนี้เราจะรู้แล้วว่าอันไหนด่วนทำก่อนใช่ไหมแต่อันไหนที่สามารถทำก่อนด่วนก่อนเข้างานเนี่ย เราอาจจะมีเวลาสำหรับการนั่งสมาธิหรือการทำแบบฟังเพลงให้แบบใจเราใสก็ได้อย่างเงี้ยนี่คือการเริ่มของวันใหม่ใช่ไหมคะเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วว่า to do list ว่าเราต้องทำอะไรเนี่ยแล้วเราก็ค่อยนอนก่อนนอนเราก็จะฟังเพลงหรือฟัง channel ที่พี่อ้อให้ฟังอะค่ะฟังฟังก่อนสักประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีเราทำเราเอ่อ channel ที่พี่อ้อแบ่งปันเนี่ยมัน channel อะไรนะที่มันเป็นเสียงเอ่อเป็นเป็น channel ที่เกี่ยวกับการทำสมาธิใช่ไหมคะคืออันนั้นอันนั้นเนี่ยคือเอ่อช่วยให้เราเนี่ย มันเป็นการทำฝึกสมาธิฝึกจิตเราให้ผ่อนคลายนะคะปรับปรับจิตของเราเนี่ยให้ปรับคลื่นของเราเนี่ยให้ให้เข้าสู่คลื่น เขาเรียกว่าคลื่นอัลฟาใช่ไหมที่ทำให้จิตเรานิ่งนะคะฟังสักห้าถึงสิบนาทีเราค่อยนอนก็ได้ แล้วก็นอนก็ พี่อ้อก็จะทำอันนี้พี่อ้อบอกวิธีที่พี่ทำนะคะก็คือว่าพี่ก็นอนแล้วก็เราใช้วิธีนี้ก็คือพี่อ้อเรียนมานะคะก็คือว่าที่พี่อ้อแบ่งปันก็คือใช้วิธีโปรแกรมจิตตัวเองนะคะโปรแกรมด้วยความพูด แล้วก็ภาพที่เราจินตนาการโปรแกรมจิตตัวเองอย่างเช่นโปรแกรมว่า ตอนนี้เรามีเงินอย่างเงี้ยสมมติสมมติเราเราอยากได้เงินพี่อ้อก็จะโปรแกรมอ๋อตอนนี้มีเงินแล้วนะท่านี้ท่านี้นะเออเรามีเราเราเป็นคนมีเงินนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราคู่ควร กับสิ่งดีๆทุกอย่างที่แบบจะเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเราคู่ควรเราโชคดีอะไรอย่างเงี้ยโปรแกรมจิตประมาณนี้แล้วก็พูดเราคู่ควรเราโชคดีแล้วก็ฟังเสียงน้ำไหลไปเรื่อยๆเสียงน้ำไหลไปเรื่อยๆจิตเราก็จะเริ่มสงบสงบสงบไปเรื่อยๆใช่ไหมคะจินตนาการว่าเสียงน้ำไหลเนี่ยมันก็คือแบบ มันทำให้เราเนี่ย เหมือนอยู่ในในในห้วงของน้ำอ่ะ จริงๆแล้วอาจารย์พี่อ้อจะสอนว่า น้ำจริงๆก็คือความอุดมสมบูรณ์นะคะมันก็เหมือนกับถ้าเปรียบน้ำก็เหมือนกับเงินเราอยู่ในกองเงินอะไรแบบนี้มันทำให้เรามีความอุดมสมบูรณ์นะคะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆบางทีเราฟังผ่อนคลายแล้วเราก็เข้าสู่ภวังค์แล้วก็หลับไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าถ้าสามารถเปิดได้นะคะแต่ถ้าเราไม่สามารถเปิดตลอดทั้งคืนได้ก็คือสักห้านาทีถึงสิบนาทีเราเริ่มง่วงมากๆแล้วก็ปิดก็ได้ค่ะปิดแล้วเราก็ เราเริ่มโปรแกรมจิตเราค่ะสักพักหนึ่งถ้าเราง่วงมากๆก็จะจะจะหลับไปเลยก็คือหลับไปเลยหรือใครจะพุทโธพุทโธก็ได้นะคะ พอเราตื่นขึ้นมาเราก็คือตอนช่วงเวลาที่เราหลับเนี่ย จิตใต้สำนึกเราจะยังทำงานอยู่นะคะทำงานอยู่ จิตใต้สำนึกเขาจะไม่หลับเขาทำงานตลอดนะคะเสร็จแล้วก็พอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ย บางทีพี่อ้อตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะถ้าเราฝึกได้นะคะก็คือตื่นมาปุ๊บมันจะมีคำโปรแกรมจิตของเราแหละ เหมือนกับที่เราโปรแกรมจิตก่อนนอนอะผุดขึ้นมาก่อนเลยสมมติว่าฉันเป็นคนโชคดี ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอะไรเงี้ยบางทีตื่นขึ้นมาเรามีคำนี้ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มตื่นขึ้นมานี่ให้ยิ้มก่อนให้รู้สึกผ่อนคลายยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าช่วงเวลาที่เราโปรแกรมจิตนะควรจะโปรแกรมช่วงก่อนนอนแล้วก็ตอนที่เราตื่นปุ๊บเนี่ยค่ะอย่างที่พี่อ้อบอกนะคะโปรแกรมจิตทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะไปลิงก์กับ อ่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะการทำงานของจิตใต้สำนึกนะคะจิตเหนือสำนึกอะไรเงี้ยที่เขาทำงานร่วมกันนะคะ ก็พอหลังจากนั้นพอเราเริ่ม พอเราตื่นขึ้นมาด้วยสภาวะจิตที่แบบนิ่งแล้วก็ สภาวะจิตที่ใส นะคะก็ตื่นมาถ้าเรามีเวลาก็นั่งสมาธิสักหน่อย นั่งสมาธิสักหน่อยบางทีนั่งสักห้านาทีถึงห้านาทีถึงสิบนาทีให้จิตจิตเราสงบสักนิดนึงแล้วเราก็ค่อยลุกนะคะ อ่าแล้วก็ไปทำกิจกรรมที่เราวางแผนเอาไว้อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้แล้วก็ทีนี้พี่อ้อจะบอกนะตอนเช้าๆนะก็คือเราก็ไม่ต้องไปคือตัวพี่อ้อเองนะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่อยากเอาปัญหาเข้ามาอยู่แล้ว <laughs> พี่เป็นคนที่พี่เป็นคนที่ชอบความแฮปปี้ พี่เป็นคนที่แบบแต่ไม่ใช่ว่าพี่อ้อรับฟังเพื่อนๆไม่ได้นะพี่อ้อฟังได้ถ้าหากว่าพี่อ้อเนี่ยให้คำปรึกษาหรือพี่แนะนำอะไรอย่างเงี้ย เอ่อพี่จะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงใครได้ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงใครได้อะนอกจากว่าเจ้าตัวเขาจะเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองพี่แนะนำได้แต่ตัวเขาเองต้องยินยอมที่จะเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ย้อนกลับมาเรื่องของเราก็คือว่า พี่อ้อจะบอกว่าการสร้างพลังให้กับตัวเองก็คือเราก็ไปดูถ้าตอนเช้าอ่ะ เราจะฟังเพลง เพลงเพราะๆที่เราชอบหรือนั่งสมาธิก็ได้หรือจะอ่านหนังสืออ่านบทความที่มันดีๆเป็นพลังบวกก็ได้หรือจะ ทำอะไรอ่านเอ่ออะไรที่เราชอบออกกำลังกายอะไรพวกนี้ทำเลยทำสิ่งที่มีความสุขนะคะทำสิ่งที่ดีและมีความสุขและเป็นประโยชน์กับตัวเองก็เหมือนที่บอกว่าเราต้องสะสมสิ่งดีๆเข้ากับตัวให้เข้ากับตัวเองแต่กิจวัตรของพี่อ้อนะก็คือพี่พี่ ถ้าพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้นั่งสมาธิพี่อ้อก็นั่งนิ่งๆสักห้านาทีถึงสิบนาทีเนี่ย พี่ก็ สวดมนต์สวดมนต์เสร็จหรือบางวันถ้าถ้าไม่สวดมนต์เลยพี่อ้อก็ มันอาจจะรีบว่าเออไม่ไม่ใจมันไม่ไม่อยากไม่อยากสวดพี่อ้อก็ไม่สวดบางทีก็ไม่สวด พี่อยากอ่านหนังสือพี่ก็อ่านอะไรเงี้ยแต่ตอนเช้าบางทีพี่อ้อก็นอกจากนอกจากอ่านหนังสือพี่ก็จะฟังคลิป คลิปที่อาจารย์สอนอาจารย์มีหลายท่านเลยพี่อ้อก็จะฟังฟังฟังคลิปที่มีประโยชน์นะหาฟังนะคะตรงนั้นก็จะช่วยให้เราเนี่ย ไปสู่โหมดที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ โหมดที่ มันกระตุ้นพลังตัวเองด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ สภาวะจิตเราก็ไม่ตกเพราะพี่ไม่ฟังข่าวอยู่แล้วพี่ไม่ได้ดูทีวีเลยโอ้สองปีกว่าสองปีกว่าแล้ว แทบไม่เปิดทีวีเลยบางทีมีเปิดเปิดบ้างเพื่อให้ไฟมันเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเราไม่ใช้มันจะเสียใช่ไหมคะก็ ทำด้วยวิธีนี้แหละค่ะก็คือว่าเหมือนที่บอก ตื่นขึ้นมาเราก็ ทำตาม list ที่เรา list ไว้ แล้วก็เราอ่ะอย่าไปเราอย่าไป ดูเพจหรือไปอ่านบทความที่มันเศร้าๆอ่ะ เออทำไมพี่อ้อมไม่เข้าใจคน อ่าแล้วก็ไปฟังเพลงเศร้าๆอย่างเงี้ยมัน <laughs> มันทำให้พลังตัวเองอ่ะถูกดูดไปรู้ตัวหรือเปล่าแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเองก็จิตก็ไปจมอยู่ตรงนั้นมันมันถูกดึงเข้าสู่พลังงานลบนะคะ ก็พยายามเลี่ยง พยายามฝึกจิตตัวเองอ่ะให้ให้รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเหมือนอย่างว่าเวลาที่เราเรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เอ้าตอนนี้ทำไมอยู่ดีๆมาเสพ ไอ้เรื่องลบๆแล้วอ่ะมาฟังได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ย หรือคิดเรื่องลบๆอะไรเงี้ยเราต้องสับสวิตช์ฝึกสับสวิตช์ทันทีนะคะฝึกสับสวิตช์คือเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองอ่ะสับสวิตช์ความคิดทันทีให้ไปคิดเรื่องสนุกสนานเรื่องบวกๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่พี่อ้อจะเป็นคนที่คิดเรื่องเด็กๆเพราะว่าพี่คุยกับเด็กๆเยอะเด็กๆ baby baby เนี่ยลูกค้าหรือน้องๆหนูๆเนี่ยเขาจะชอบมาคุยกับพี่อ้อใช่ไหมคะบางทีมันมันจะมี moment น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยพี่อ้อก็เก็บมาคิดเออบางทีน้องน่ารักดีเนาะอะไรเงี้ยคือเราจะอารมณ์แบบนั้นทั้งวันอ่ะมันจะมันก็คือ มันจะเป็นอารมณ์แบบสนุก ขำๆอย่างนั้นได้ทั้งวันแล้วพี่ก็พี่ก็เป็นคนที่ชอบดูตลกด้วยอะดูอะไรแบบไม่ซีเรียสดูอะไรขำๆมันจะถูกดูดไปไปดูสิ่งที่ขำๆเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยและขำและได้ความรู้พี่อ้อก็ดูนะคะพี่พี่จะเป็นแฟนคลับของ <laughs> ช่องที่เป็นขำและมีความรู้ <laughs> ถูกดูดเข้าไป <laughs> อย่าถามพี่นะว่าพี่ดูไลฟ์สดแบบว่าเขาขายของหรือเปล่าอะไร <laughs> คุณพิมพ์ริพายอะไรเงี้ยพี่ดูไหมพี่พี่อ้อไม่ได้ดูนะคะอะไรเงี้ยก็พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของแฟนคลับคุณพิมพ์ลี่ <laughs> พี่พี่ช้อปปิ้งจริงพี่ช้อปปิ้งความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พูดต่อว่าหลังจากที่แล้วเราก็เลือกดูเลือกดูเฉพาะอะไรที่มันให้ความรู้ให้ความสุขอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็จะมีความสุขทั้งวันอย่างนั้นทั้งวันคิดแต่เรื่องมีความสุขนะคะอย่าพยายามเอาเอา พลังความคิดเราไปคิดเรื่องลบๆเยอะเพราะมันยิ่งโฟกัสมันก็ยิ่งเพิ่มถูกต้องไหมแล้วกลายเป็นว่าเราจะไปเห็นแต่เรื่องอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีพี่อ้อเคยโพสต์เรื่องนี้ใช่ไหมอ่าให้ให้ฝึกเรื่องแบบเนี้ยฝึกให้เป็นนิสัยเลยนะคะว่า คิดแต่เรื่องดีๆแล้วเราจะมีความสุขเออเออแต่มีมีเรื่องหนึ่งนะ อ่ะอ่ะ <laughs> จะเอาเรื่องไหนก่อน <laughs> คิดได้ คือว่า พูดไหนๆพูดเรื่องเรื่องโฟกัสความสุขนะ คือพี่อ้อน่ะ อยากช่วยนะ ถ้า พี่อ้อพูดรวมๆดีกว่าพี่อ้อไม่เจาะจงว่าเป็นใครนะคะก็คือว่าพูดรวมๆให้เป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่อยากมีชีวิตรักที่มีความสุขมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข เราก็ อย่าติดรูปที่มันเศร้าๆไว้ในบ้านหรืออย่าเอารูปที่เศร้าๆขึ้นมาดูบ่อยๆนะคะมันไม่ดี นะคะและยิ่งไปพูดว่า ชอบรูปที่มันเศร้า เพราะมันเศร้าดีเพราะว่าการที่เราไปคิดแบบนี้ว่าเราชอบรูปที่มันเศร้า มันจะยิ่งทำให้ ดึงดูดแต่เรื่องที่มันเศร้าๆเข้ามาหาตัวเองนะคะ แล้วมันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเลยนะ อืม ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน ขอให้เปลี่ยนเลยนะคะ เออ พี่อ้อเคย เคยบอกแล้วว่าให้ ให้ยิ้ม ดูรูปยิ้มยิ้มมีความสุขแฮปปี้ไปอะไรมีความสุขทำนะคะ และชีวิตเราก็จะมีความสุขดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองนะคะ ทำแต่เรื่องดีๆ ก็ ทีนี้เรากลับเข้ามาพูดเรื่องของว่าทำไงถึงจะมีพลังใจเนี่ยแหละที่บอกก็คือว่าเราก็จะโฟกัสแต่เรื่องดีๆ เรื่องมีความสุข เราก็จะมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตเราทุกวัน ชีวิตเราจะแฮปปี้มีความสุข ทำงานก็มีชีวิตชีวา มีชีวิตชีวาอะไรเงี้ย ใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบไม่กดดันนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็เดินทางไป เคลื่อนไปข้างหน้า ไปเรื่อยๆ อย่าหยุดนะคะ คนเราน่ะ ถ้าทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันชอบ มันมีความสุข พี่อ้อมมองว่าเขาเลิกไม่ได้หรอก เลิกไม่ได้ ยังก็กลับมาทำเหมือนเดิม เหมือนอย่างพี่อ่ะ พี่ก็กลับมาทำเหมือนเดิม ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อย มีท้อไหม มี ผ่านมาหมดแล้วอะ เรื่องพวกเนี้ย จนแบบ เข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไงกับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าปลด พี่อ้อปลดล็อกได้เนี่ย พี่ พี่จะไป ไปได้เลย พี่ พี่รู้เลยว่ามัน มันติดตรงไหนอะ พี่อ้อก็ทำ พี่ก็จะพยายามจะทำดีที่สุดเท่าที่พี่อ้อทำได้ ในจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ รับผิดชอบเป้าหมาย รับผิดชอบความฝันของตัวเอง สิ่งสำคัญคือเป้าหมายเราต้องชัดเจนว่าเรา อยากจะทำอะไร ถ้าเราไม่ชัดเจนกับตัวเอง มันก็ไปไม่ได้อะ เรามัน มันไม่ชัดอะ ใช่ไหม มันต้องมีเส้นทางที่ชัด เรารู้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน เส้นทางมันอาจจะอ้อมก็ได้ จะเดินตรงก็ได้ วิธีการไปก็เป็นได้หลายทาง ถ้าอันนี้ไม่ work แล้วก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ แต่เป้าหมายห้ามเปลี่ยน ต้องไป ถ้าคิดว่าสิ่งนั้นมันสำคัญกับตัวเองมาก แล้วก็เราชัดเจน ยังไงก็ไปถึง จริงๆ ทีนี้เนี่ยแหละคือวิธีการสร้างพลังใจให้กับตัวเอง แล้วเราพยายาม คบ หรืออยู่กับคนที่เขามีกำลังใจให้กันอย่างเงี้ย หรือถ้าเราไปคบไม่ได้ เราก็ไปตามเพจ หรือมีเพื่อน เพื่อนสนิทที่เขาสามารถที่จะให้กำลังใจเราได้ เราก็เป็นกำลังใจให้เขาได้อะไรเงี้ย อันนี้คือมันจะเป็นอะไรที่สามารถที่จะ เพิ่มพูนพลังใจและส่ง ส่งพลังใจให้กันและกันได้นะคะ ก็ เป้าหมายของเราเนี่ย เราอย่าไปเล่าให้ใครฟัง ทั่วไปทั่วๆไปอย่าเล่า เพราะว่าคนที่ไม่เห็น เขาไม่เข้าใจเนี่ย บางทีเขาจะมีคำพูดที่ทำให้เราเสียกำลังใจนะคะ ก็ ไม่ไม่ไม่จำเป็นอย่าเล่าเลย แล้วก็เล่าเล่าให้ฟังเฉพาะคนที่เขามีพลังคล้ายๆกันเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือใครก็ได้ที่เป็นคนที่มีพลังคล้ายๆกันแล้วเขามองแล้วเขาเสริมความคิดเราได้ อันเนี้ยได้ it's okay ไม่เป็นไร แต่ว่าคนทั่วไปถ้าเราไปเล่าปุ๊บบางทีแม้แต่คนใกล้ตัวบางคนเขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็จะทำมีคำพูดที่ทำให้เราเสียกำลังใจ มัน ถ้ามีคนพูดอะไรกับเราแบบนั้น เราพยายามห่างๆก็อย่าไปเอามาคิดนะคะ แต่ช่วงแรกๆเวลาฟังมันก็ทุกคนคิดหมดแหละ <laughs> ใช่ไหมมันไม่มีใครไม่คิดอ่ะเออคิดแต่อยู่ที่ว่าเราปล่อยเร็วแค่ไหน คิดแล้วก็ตัด ไม่สนใจ ใช่ไหมเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เราก็ทำงานของเรา แล้วก็ ทำให้มันแบบดีที่สุดที่เราทำได้ เนี่ย เนี่ยคืออันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีพลังที่จะเดินไปถึงเป้าหมายได้นะคะ ก็เหมือนที่บอกนะคะ มีอะไรนะคุยกับพี่อ้อได้นะคะ พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่คิดว่า พี่อะ หวงความรู้หรืออะไรนะคะ ถ้าปรึกษาพี่ได้ ถ้าคิดว่า พี่ ถ้าไว้ใจพี่อ้อก็คุยได้นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิมันสูงมากแล้วพี่อ้อต้องปิดแล้วนะคะ งั้นต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ